بسم الله الرحمن الرحيم.
และพอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกพาให้เห็นถึงสถานที่อีกที่หนึ่ง ที่มีผู้ชายกำลังนั่งอยู่ และอีกคนนึงเนี่ยยืนอยู่ต่อหน้าเขากำลังถือตะขอเหล็ก ผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ ผู้ชายที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับถือตะขอเหล็ก พี่น้องนึกสภาพตะขอเหล็กที่เขาเกี่ยวเนื้อนะครับ ดึงปากของเขา ฉีกขาดจนไปถึงศีรษะจนถึงท้ายทอย ดึงจมูกของเขาดึงตาของเขา เมื่อดึงข้างขวาเสร็จมาดึงข้างซ้าย เมื่อข้างซ้ายกลับเป็นเหมือนเดิมก็มาดึงข้างขวา ทำอยู่แบบนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามว่า ชายสองคนนี้เขาทำอะไรมา เขาทำความผิดอะไรมาถึงถูกลงโทษขนาดนี้ และมาลาอิกะห์ก็ได้บอกกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงสภาพดังกล่าว ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นบุคคลที่ถูกลงโทษแบบนี้คือบุคคลประเภทใดท่านพี่น้องครับ บุคคลประเภทแรก นะครับ บุคคลที่ ถูกเอาตะขอเหล็ก เกี่ยวแล้วก็ถูกดึงไปท้ายทอยเนี่ย มาลาอิกะห์บอกว่าบุคคลประเภทนี้คือบุคคลที่โกหก ใส่ร้าย นินทาเวลาเขาออกจากบ้านแล้ว เขามีแต่คำพูดที่โกหก โกหกเต็มไปหมด นี่คือบุคคลคนหนึ่งที่จะถูกลงโทษในหลุมฝังศพ เขาจะถูกดึงตาของเขา ดึงปากของเขาจนกระทั่งฉีกขาดไปถึงท้ายทอย มาลาอิกะห์บอกว่า